สวัสดีครับ MultiCamp นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไฟฉายตัวนี้นะครับ ไฟฉายตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมมากๆ ใช้ถ่าน สอง เอ ได้นะครับ
ยี่ห้อก่อนยี่ห้อก่อนเฮีย
ยี่ห้อ Ultrafire ตัวนี้นะครับ
ครับ
ซูมได้ มี สาม step อ้าวไม่เลวเลยนะรุ่นนี้
เฮียครับเฮียส่งสักทางเลยครับเฮีย
ยอด สองแม่งเลย
เออเอามา
เออ อ่าโอเค
อันนี้เอาเอาสว่างก่อนดิ
อ่า
ตีสว่าง
ไม่เลว ซูมได้
อ่าอ่าอ่า
อ่า มีสาม step อย่างนี้แหละ
อ่าอ่า
นะครับรูปร่างหน้าตาดีมีคลิปเหน็บนะครับ
ใช้ถ่านอะไร
รับประกัน เจ็ด วันถ่าน สอง เอ แถมถ่านไปด้วยนะครับ ราคา ไม่มีราคาของจับรางวัล
เพราะว่า
ของจับรางวัลวันที่ ยี่สิบแปด กันยานะครับ สิบแต้มแลกหนึ่งสิทธิ์ในการจับ
อ๋อ
นี่เป็นหนึ่งในนั้น
ตัวที่แล้วจับรางวัลรางวัลแรกนี่คือมีด
รางวัลแรกมีดซาแลนมู
รางวัลที่สอง
นะครับรางวัลที่สองคือไฟฉาย Ultrafire นะครับ
อ่า
ตัวนี้พวกนี้รับประกันคุณภาพ
สิบ point แรกหนึ่งสิทธิ์
สิบพอยต์แลกหนึ่งสิทธิ์จับรางวัลถ่ายคลิปวันเสาร์หน้า
อ่า แล้วถ้าอยากร่วมทำยังไง
อยากร่วมทำยังไงง่ายๆเลย ใครมีสิทธิ์อยู่ในมือ ขีดค่าออกมา
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปส่งมาให้เรา
ถ่ายรูปมาปั๊บส่งแล้วส่งชื่อมา เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับมาตรฐานความยุติธรรมเต็มร้อย
อ่า อ่า อ่า
หรือจะมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกในไลน์ก็ได้
ได้
แล้วแต่นะครับ
อ่า เอาแต่ย้ำมันย้ำเพื่อนๆนิดนึงใครได้รางวัลไปต้องช่วยในค่าส่งเรานะ
ส่งกันมา อ่า ค่าส่งผมไปหรือจะมารับที่ร้านก็โอเค
อ่า อ่าถ้าจะมารับที่ร้านก็ได้แต่ถ้าให้ถ้าให้เราส่งรบกวนค่าส่งด้วย
อ่ารบกวนค่าส่งนิดนึงนะครับ
อ่า
แล้วของที่จับไปแล้ว ชื่อคนที่ไม่ได้ ไม่เอาออกนะ ไม่ต้องห่วง เดือนหน้าจับอีก
อ่า
จับทุกเดือน
อืม
จับไปเรื่อยๆ ส่งมาเถอะ
อืม
ส่งมาชิงโชคกันนะครับ อ้าว ส่งมาที่ไหน เข้าไปในไลน์เป็นเพื่อนเรานะครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวจะมีอะไรติดตามดูภายในเดือนนี้นะครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ใน ไอ จี นะครับ ขอบคุณครับ
เปิดดูดิ อือหือ เออตัวเล็กด้วย